โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก สาม คู่มาจาก สาม รายการครับไปเริ่มที่เวลา ห้าโมงครึ่งช่วงเย็นนะครับเจลีกญี่ปุ่นอุราวะเรดอันดับ แปด จะเปิดบ้านเจอกับโชนันเบลมาเร่อันดับ สิบเจ็ด อุราวะเรดสามสิบสี่ แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โตเกียวมา สองสาม นะครับตัวหลักซามูเอลกุตตาฟสันปีกสวีเดนแล้วก็มีบรรดาตัวบราซิลนะครับดานิโลโบรซามาเทียสซาวิโอตีอาโก้พวกนี้ครับเจอกับโชนันเบลมาเร่ยี่สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเซเรโซมา สามสาม ครับสามแนวรุกเป็นญี่ปุ่นล้วนนะครับไทอิโยฮิราโอเกะโคสุเกะโอโบเซกองหน้าเป็นซูซูกินะครับนัดแรกเจอกันโชนันเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองอุราวะเรดเป็นต่อจริงๆช่วงหลังอุราวะเรดฟอร์มเริ่มหลุดนะครับห้านัดหลังสุดชนะเกมเดียวแต่ว่าโชนันภาพรวมก็แย่กว่านะครับหน้าวัดใจอุราวะเรดน่าจะคืนฟอร์มในบ้านด้วยครับจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปที่เคลีกเกาหลีใต้ครับชนบุกทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกังวอนอันดับ แปด ชนบุก สี่สิบแปด แต้มเกมล่าสุดบุกชนะโปฮังมา สามสอง นะครับตัวหลักปาร์คจินซอปมีจองจินวูครับกองหน้าอันเดียคัมปันโยหัวหอกอิตาลีนะครับเจอกับกังวอน ยี่สิบเก้า แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแดจอนมา สองสอง ครับตัวหลักก็อีซังฮินโมแจฮยุนกองหน้าวิกเตอร์กาเบรียลตัวบราซิลนะครับนัดแรกเจอกันชนบุกบุกถล่ม สามศูนย์ ก่อนเกมชนบุกเป็นต่อครับแม่ชนบุกฤดูกาลนี้น่าจะแชมป์นะครับ พี่เจตดูแล้วไม่น่าพลาดครับวัดใจชนบุกจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับปิดท้ายเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกคืนนี้เล่นเป็นนัดแรกครับเชลบอลจากไอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับคาราบักจากอาเซอร์ไบจันเชลบอลรอบที่แล้วเนี่ยชนะลินฟิลมาประตูรวม สองหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็มี สอง ตัวสกอตแลนด์นะครับเคอร์แม็กอินรอยกับอาลีคูดกองหน้าเป็นอาเดมิโปโอดูโบเก้กองหน้าตัวเก่งเจอกับคาราบักก็ได้บายมารอบนี้เลยอยู่ในช่วงรอลีกเปิดนะครับอุ่นเครื่องมา สี่ นัดฟอร์มไม่ค่อยดีครับชนะ หนึ่ง แพ้ สาม ก็ตัวหลักเลนโดอันดราเดมาโกยานโควิดมิดฟิลด์มอนเตเนโกรหน้าเป้าอับเดลลาซูแบร์กัปตันทีมชาวฝรั่งเศสนะครับ ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเข้ามองคาราบักบุกมาเป็นต่ออย่างที่บอกไปครับหมายว่าเชลบอลจะเล่นในบ้านแต่ว่าแม่ดูแล้วเกรดบอลเป็นรองพอสมควรนะครับคาราบักมาเยือนก็จริงแต่ว่ามีโอกาสสูงมากจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูคุมความได้เปรียบในนัดแรกนะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกครับชอบอุรุวะเรดชุนบุกและคาราบักขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย